สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Marketing กัน ไอเดียมันๆทางด้านการตลาดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ลูกตาลสนาอุทัยวันนะคะ ก็ขออนุญาตมารับหน้าที่แทนคุณจิ๊บวรรณสิริค่ะ และแน่นอนว่าตาลก็ต้องมาพร้อมๆกับอาจารย์ Peter Gan นั่นเองนะคะ สวัสดีอาจารย์ Peter Gan ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาวันนี้มีอะไรมันๆจะมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
เมื่อสงกรานต์ไปไหนมาครับ
เมื่อสงกรานต์เหรอคะ โอ้ไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะ
เนี่ยนะคนอย่างเงี้ยพวกไฮโซเขาไม่เขาอยู่เมืองไทยหรอก
ไม่ใช่ไฮโซค่ะ
ไฮโซไม่อยู่เมืองไทยหรอกผมอะพวกโลโซ
ไปอยู่ไหนมาคะ
ฮะผมอยู่พัทยาสิครับ
โอ้โห โลโซจริงเหรอแบบเนี้ย
ฮะ อะ
อยู่โรงแรมหรูสิ ไม่โลโซหรอกไม่เชื่อ
ไม่อยู่กระต๊อบบ้านปลายนาบ้านผมอยู่ปลายนาอยู่ที่พัทยานั่นแหละแต่ว่าไอ้ช่วงช่วงสงกรานต์เนี่ยพลาดไม่ได้เพราะว่าเขามีรายการครั้งแรกนะฮะที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะที่พัทยาเลยนะเราเรียกว่ารายการ
อ้าวโห เชื่อไหมคะเนี่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Thai Fight นะครับ
อ๋อ
อ่ารู้จักมาที่เป็นข่าววุ่นวายมันสนุกสนานมากเรื่องอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องอะไรนะฮะในในอะไรนะฮะ
พี่บัวขาว
พี่บัวขาวเนี่ยนะครับ
ใช่แล้ว
ผมก็
เนี่ยพี่บัวขาวเนี่ย
ไปอยู่
พี่บัวขาวใช่หนูชอบ
ที่ของผมอยู่แล้ว
มีเรื่องวุ่นวาย
มาก
สบายใจแล้วก็
มากพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าพี่บัวขาวเนี่ยเขา
ไม่มีใครเห็น
เขาเป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับว่าเขาชนะ
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ขอเสียงต้อนรับสมบัติ
เควันมาถึงสองรอบเลยนะครับ
ค่ะ
บัญชาเมฆไอ้ดำ ดอทคอม หรือบัวขาวปลอ
โอ้โห นะครับนะครับทีนี้เรื่องราวของตัว Thai Fight นี่ที่เกิดขึ้นที่พัทยาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาโดยที่นะฮะกระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนด้วยนะครับโดยความคาดหวังว่ามวยไทยจะจะสามารถปลุกกระแสมวยไทยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะโดยให้
ค่ะ
นโยบายหรือวิสัยทัศน์ไว้ว่า Thai Fight Thai Food Thai Culture เนี่ยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็เป็นที่ประสบความสำเร็จถึงแม้จะมีเรื่องวุ่นวายหรือแล้วแต่นะฮะเกิดขึ้นมาเยอะแยะนะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะเป็นวันพิเศษของเรา
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ว่าทำไม
อยากทราบสิคะอาจารย์
เพราะแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของบัวขาวซะด้วย
โอ้โห น่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้วค่ะ เพราะว่าพี่บัวขาวนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ของตาเลยนะคะ เพราะตาติดตามเควันมาตลอด
แน่
ตั้งแต่ยังไม่เข้ามาในเมืองไทยไม่มาดังไม่มามีกระแสอะไรเลย
เออจริงหรือเปล่า
จริง
จริงหรือเปล่า
จริง
โถ่แล้วก็ไม่ไป Thai Fight ไม่ไปช่วยพี่บัวขาวไปต่างประเทศอีกโถ่เอ้ย
โอ้ ยก็หนูดูเชียร์เชียร์เชียร์ในอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา
อย่างเงี้ยแฟนจริงป่ะ เนี่ย
<laughs> จริงๆค่ะ และวันนี้นะคะ
ฮะ
แขกรับเชิญสุดพิเศษที่อาจารย์ปีเตอร์ได้พูดถึงนะคะ เป็นถึงครูมวยไทยอาวุโสเลยนะคะ โดยที่มีระดับมงคลทองเลยด้วย
ครับ
ซึ่งในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่แค่ หก ท่านเท่านั้นเลยค่ะ
อืม
แล้วครูท่านก็ยังลงสนามสอนอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลยอะค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ขอต้อนรับเลยดีกว่านะคะ ครูโพค่ะ สวัสดีค่
ครูโพสวัสดิ์แสงสว่างนะ
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับครูโพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอวันนี้เราเรียกครูโพธรรมดาไปได้นะ
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
เพราะท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับนะ ท่านจบปริญญาโทที่คณะดุริยางค์ครุศาสตร์นะครับพละศึกษาของจุฬาลงกรณ์นะครับแต่ขณะนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้นะครับท่านกำลังทำปริญญาเอกอยู่
โอ้โห
นะครับนะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยนะครับและหัวข้อดุษฎีนิพนธ์ของท่านนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องมวยไทยโบราณนะครับ
อือหือ
นะฮะท่านเป็นตัวแทนนะตอนนี้ท่านอยู่ในสมาคมนะเป็นตัวแทนของสมาคมครูมวยไทยนะและสมาคมนะฮะไอมาต่างหากอีกนะครับ
ไอมาก็คือสหพันธ์สมาคมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยนั่นเองถูกไหมคะ
ครับผม แล้วก็เนี่ยนะฮะรางวัลที่ท่านได้มาสูงสุดนะคือรางวัลมงคลทองที่ท่านใส่อยู่เนี่ยนะครับเป็นลำดับชั้นสิบเก้าคือถือว่าชั้นสูงสุดมีหลายท่านที่ได้มาแล้วนะแต่ปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณหกนะครับ
ค่ะ
นะที่ active มากในเรื่องการสอนมีอยู่คนเดียวนะคือครู Phosawat Saengsawang ของเราเนี่ยนะครับ
ขนลุกเลยค่ะมีโอกาสได้นั่งใกล้ๆค่ะ
นะครับมันคนลุกเลยนะฮะ นะฮะนั่นสิครับนั่นเนี่ยไอ้ที่ที่ที่ผมบังเอิญได้รับความสนใจเนี่ยนะครับแล้วก็เพราะว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีงานเขาเรียกว่างานงานขนมต้ม นะครับซึ่งเป็นงานใหญ่มากนะฮะที่เขาจัดกันทุกปีนะฮะมีคนมาเป็นพันๆหมื่นๆคนเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โห
ไอ้ที่แต่ที่ผมแปลกใจแล้วก็ทึ่งมากๆนะฮะถึงขนาดต้องเชิญครูโพมาวันนี้นะเพราะว่า
ค่ะ
มีคนเนี่ยนะฮะมาไหว้ครูโพเนี่ยนะครับในวันนั้นนะฮะถึงหกร้อยกว่าคนนะครับ
โอ้
ในนั้นนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยแล้วที่น่าสนใจคือ นะ
ทำไมคะ ตื่นเต้นแล้วค่ะ
มีผู้หญิงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาเรียนมวยไทยตอนนี้
โอ้อันนี้
และ
อันนี้ไม่แปลกใจนะ
ทำไมล่ะ
ผู้หญิงเราก็รักมวยไทยนะ เราก็ชอบนะ
ไปใช้ป้องกันกับอะไรครับ
ใช้ป้องกันตัวสิคะ แล้วก็มั่นใจด้วยอีกอย่างที่สำคัญคือเราภูมิใจค่ะ ภูมิใจในแบบสิ่งที่เป็นไทยแล้วชาวชาวต่างชาติทั่วโลกเขาสนใจในเรา
อืม
มวยไทยนะมาคำมันก็บอกอยู่ว่ามวยไทย
ลูกตาลลูกตาล
จ๋าจ๋า
แนะนำผู้โพสที
ค่ะ
เรา
ตื่นเต้นแล้วค่ะครูค่ะ
ฮะ
อยากคุยกับครูแล้วค่ะ
ฮะ
ขอบคุณครับ
ฮะครูโพเอ่ออะไรเป็นสาเหตุที่ครูโพเนี่ยมาสอนเรื่องไอ้ไอ้มวยฮะหรือมาฐานะชกมวยตั้งแต่เด็กครับ
มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่ตั้งใจมานะฮะ
ค่ะ
แต่ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของพระเจ้าให้มาดีกว่าฮะ
อืม
พระเจ้าสร้างมาให้ทำอย่างนี้เพราะชีวิตผม เติบโตมาก็มีค่ายมวยมาอยู่ข้างบ้าน ผมซ้อมมวยมาห้าปีไม่ได้ต่อยเลยเพราะว่าพ่อแม่
อืม
ไม่อยากให้ต่อยมวย นะ
อืม
ก็หลังจากนั้นมาก็ ต่อยมวยนะ
อืม
ต่อยมวย
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะครูคะ
ตั้งแต่อายุสิบปีครับ
โอ้โห
ซ้อมมาตั้งแต่หกปี อายุหกปีซ้อมแล้ว
แต่
แต่
อืม
ยังไม่ได้ต่อยจริงสักที
แต่ไม่ได้ต่อยครับผมเพราะว่าทางทางบ้านเชื่อว่าต่อยมวยอันตรายมากเพราะว่า
อืมค่ะ
ทางอุบลเนี่ยคนตายกันเยอะนะต่อยมวย
อืม
ถูกถีบที่ เขาเรียกว่าพกเยี่ยวเนี่ย
อืม
ถูกถูกเตะขาเดี้ยงอะไรต่างๆมีเยอะแยะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วยาแล้วก็การวิทยาศาสตร์การกีฬาไม่เข้าไม่ถึงก็จะพิการนะฮะแล้วก็พูดไม่ชัดน้ำลายยืดนะฮะ
ค่ะ โอ้
อืม
ก็เลยไม่อยากให้ลูกต่อยนะฮะ
แล้วแต่แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำอย่างถูกวิธีมันอันตรายไหมคะ
อืมวิทยาศาสตร์ตอนนี้เจริญก้าวหน้านะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ดูทีวีช่องเจ็ดแชมป์เจอแชมป์อายุสามสิบสองปีนะฮะยังต่อยอยู่นะฮะยี่สิบแปดปียังต่อยอยู่นะฮะ
ครับ อืม
อืมค่ะ
ครับ
อืมเอ่อเนี่ยปัญหาใหญ่ๆของมวยไทยนะฮะภาพพจน์เดิมๆของเราเนี่ยนะครับเหมือนกับว่า
ค่ะ
รถไฟเรือเมยี่เกตำรวจอะไรพวกนี้นะฮะเราจะไม่สนับสนุนมวยก็เป็นอย่างหนึ่งนะฮะที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เราจะไม่ค่อยสนับสนุนความรุนแรงและอื่นๆที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาสู่อาสายอาชีพนี้หรือทำนุง
ค่ะ
บำรุงรักษาวัฒนธรรมมวยไทยอย่างต่อเนื่องจึงค่อนข้างจะมีปัญหาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเบรกสองเนี่ยนะครับเราจะมี จะเข้ามาพูดถึงรายละเอียดอย่างเยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะประวัติการมาของมวยไทยในสมัยต่างๆนะฮะเริ่มตั้งแต่น่านเจ้าไปถึงวันนี้เลยนะครับว่าปัญหาต่างๆครูโฮเขาคิดว่านะฮะเรื่องราวของพัฒนาการนั้นเป็นอะไรบ้างครับ
ใช่แล้วค่ะ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในช่วงหน้าจะมาเจาะลึกลงลงไปถึงรากเหง้าตั้งแต่เริ่มต้นมาของมวยไทยเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ช่วงนี้เราไปพักกันก่อนค่ะ เดี๋ยวสักครู่เจอกันค่ะ